วันพรุ่งนี้บุญขยาสาก วันนี้เลยมาห่อข้าวต้มครับ อันนี้ห่อข้าวต้มอะไรครับ คุณยาย
ข้าวต้มแป้งค่ะ
ข้าวต้มแป้งค่ะ อันนี้แป้งข้าวต้มเรา ตอนที่เรายังไม่ห่อ ห่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ วิธีห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มแป้ง วิธีห่อ เราเอาแป้งใส่ใบตอง ใบตองเราต้องเอาไปตากแดดไว้นิดนึง แล้วก็ ใบตองเราตัดมาแล้ว เราก็เอามาตากแดดไว้ ไว้ห่อข้าวต้ม ไว้ห่อข้าวต้ม ตักเลยค่ะ ตักใส่เลย ตักใส่เลย เพราะว่าจะทำน้ำยากะทิอีก
ตักออกมาให้หน่อย
อันนี้ก็ผัก อันนี้ขนมจีน
มาค่ะ
ขนมจีน ขนมจีน แล้วเราก็ทำน้ำยาขนมจีนด้วย อันนี้ ตอนนี้นี่ อันนี้แม่ครัวทำขนมจีนน้ำยา อันนี้น้ำยาป่า อันนี้กำลังทำน้ำยากะทิอยู่ น้ำยาป่าเรียบร้อยแล้ว ทำน้ำยากะทิ นี่ พรุ่งนี้ก็บุญ ครัว เอาล้างหม้อ อันนี้ให้พี่ๆ ตักมาให้ เอา เขาอยู่ใส่
วางไว้นั่น วางไว้นั่น เดี๋ยวล้างให้